Zombie Apocalypse.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะ กับเกม The Walking Zombie สอง นะครับผม ก็กลับเข้ามากันแล้วนะในวันนี้นะครับผม <laughs> ไม่ได้เล่นหลายวันเลยทีเดียว <laughs> เออ ก็คนไม่ค่อยมีเวลาเนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมไม่ค่อยสบายด้วยนะครับผมปวดหัวตึบๆอยู่เนี่ย โอเค ไหนๆก็ช่วงเวลานี้ก็ว่างนิดๆหน่อยๆอย่าฝากนี่ก็ตบหัวล้านแตก <laughs> เออมันได้อย่างนี้สิ เอามามีภารกิจกันเลยดีกว่านะ ดูซิว่าวันนี้เราจะได้พบเจอกับอะไรนะครับอ้าวผมมีเรื่องหนึ่งอยากจะบอกด้วยแหละ ผมรู้แล้วนะว่าบอสที่ผมจะเจอคือตัวอะไรนะครับ นี่ไงเห็นไหม bionet นะผม ดังนั้นเมืองใหม่ก็ใกล้จะเปิดแล้วนะครับ นี่ไงเห็นไหม New City นะผมอ่า Northtown นะผมเมืองทางเหนือนะ โอเค ก็ผมรู้เลยว่าการที่เราจะไปเจอบอสได้อะมีอยู่อย่างเดียวเลยนะครับ นั่นคือต้องรับภารกิจของตาโทมัสนะครับผมเพราะว่าภารกิจของตาโทมัสเนี่ยให้เราไปศูนย์วิจัยนะครับเออก็ bio นั่นแหละโอเค ดังนั้นแน่นอนเลยนะครับ เราจะไปบวกบอสกันที่นั่นนะครับ ลุยกันเลยดีกว่านะไหนๆก็ไหนๆนะผมลุย <laughs> เจอฉันแน่ ไม่รอดเสร็จ <laughs> เอาละครับ ผมก็พร้อมกันมาต้องนานแล้วนะ <laughs> มา มาบวกกันซะหน่อย มา ไม่ได้เล่นหลายวัน ต้องบวกสักนิดหนึ่งโอเค ไลฟงไรเฟิลอะไรไม่เอาแล้วมา <laughs> จัดกันได้ตึงๆเลยนะผมตีนะ ให้มันรู้กันไปโถทีแรกก็ยิงมั่วโถเอ้ยยิงนัดสองนัดก็ตายห่าแล้วเนี่ย <laughs> โอเคมาทางนี้นะผม นี่ไงต้องลงน้ำแล้วนะผมเพราะผมทำภารกิจเครื่องดูดน้ำมาแล้วนะครับมาต้องวางปั๊มน้ำซะหน่อยโอเค ดูดเข้าไปนะผมอ้าวเราต้องไปไหนต่อมาประตูนี้เหรอทำไมต้องเปิดประตูนี้อ่ะเอาอีกแล้วแฮกเกอร์ต้องมาวันนี้เอ้ยชิบหายแล้วช้าอย่างนี้ก็ยังกดไม่ <laughs> กดไม่ได้ดูดิบ้าที่สุดเลยทีเดียวสมาธิสติสตังไม่มียังไงเล่ามาโอเคไปเก็บซะนี่มาอยู่ไกลแค่ไหนฉันก็บ่ยันมาเพราะฉันมีจิตแน่วแน่ไม่ว่าปืนอะไรก็กลายเป็น sniper ได้ทั้งนั้นชิบหายใช้ sniper ดีกว่า <laughs> โอเคตายไปหนึ่งโอเคกดเข้าไปอืตายไปสองโยกอ๋อชิบหายลูกหมด <laughs> โถ่เอ้ยกำลังยิงมันๆเพลินๆก็เป็นอย่างงี้ทุกทีเลยเฮ้ยไม่ตายได้ไงโอ้ยได้สมุดอะไรจะโชคดีขนาดนี้ไม่มีอ่ะโอเค <laughs> ได้ Death Note มาใบหนึ่งนะผมไม่ใช่ Death Note ไบเบิลนะโถ Death Note อะไรเรามั่วไอ้โอ้โหยิงไม่โดนหัวได้ไงวะโอเคโอ้โหไม่โดนอีกอ้ายมันจะจัดตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะเรียบร้อยโอเคกับดักมากมายต้องการที่จะหยุดฉันมาหยุดฉันไม่ได้หรอกจะบอกให้นาทีนี้ฉันพร้อมที่จะบวกบอสทุกเมื่อเอ้ยมาซัมอ้าวเฮ้ยแค่เนี้ยซอมบี้แปดตัวอยู่ทางไหนออกมาโอ้ยโอ้โหออกมาจริงจุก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 กันเทพจุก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 โอ้โหเป็นไงล่ะ <laughs> เป็นยังไงล่ะเฮ้ยชิบหายแล้วตัวนี้โดนจนได้โอ้โห ติดสตันนี่กูแต่ไม่ได้อย่างเงี้ยในชีวิตมา เดี๋ยวบวกกันก็ได้อ่าได้ scav รัวๆช่องกูเต็มหรือยังยังนะครับผมโอเคมาจัดกันไป <laughs> ให้มันรู้กันไปว่าฉันเป็นใครมา เอ่อเอ้ยตรงนี้ดิปะโถเอ้ยผิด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 ก็วิ่งออกมาถูกแล้วไงลง <laughs> reload ทันใด อาการนี้ต้องมาแล้วนะครับ ในห้องนี้แหละจะต้องมีประเด็นแน่นอน โอ้โหประเด็นเลยว่ะประเด็นหลักเลยอะเยอะมากเยอะจิตจัดนี่นะประเด็นหลักอุ้ยยิงโดนหัวไปโดนตัวได้ยังไงวะใครเป็นคนคำนวณเนี่ยอุ้ยได้ scav อีกแล้ว โอ้โห scav เต็มบ้านเลยทีเดียว <laughs> โอ้ยปืนนี้เดินช้าจะจัดเลยทีเดียวนะผมอุ้ยโอ้โห reload อยู่ตายแล้ว อยู่บ้านทั้งวันไม่ reload มา reload อะไรตอนนี้เก็บตัวนี้ก่อนโอ้ยยิงไม่โดน โอ้โหไปโดนตัวหลังได้ไงวะเนี่ย <laughs> ชีวิตมันชีวิตมันรันทดเหลือเกิน วันนี้มา นี่บวกจัดเฮ้ยผมโดนอะไรเขาให้สารกัมมันตภาพ อ๋ออ๋อไอตัวสารปะโถเอ้ย เราก็คิดไปเอง <laughs> เราก็นึกว่าข้างหลังโดนอะไรที่ไหนได้โอ้โห reload สามวันนะฝ่าจะสำเร็จโอเค กดให้หมดกดให้หมดเรียบร้อยของเต็มนะผมอ่ะต้องมีการจัดระเบียบกันซะหน่อยนะผมโอ้โหไม่เต็มนี่หว่าปะโถเอ้ยเราก็นึกว่าเต็มเอ่ออุ้ยผมได้น้ำมันมาจากไหนกะโอ้น้ำมันซับซ้อนเยอะแยะมากมายใช้เลยดีกว่านะผมโอเค แล้วก็เก็บ scav สิครับเอาไว้ทำไมอ่ะโอเคไปต่อ <laughs> เฮ้ยผมเห็น scav วิ่งมาเยอะแยะทำไมผมได้แค่นี้เองบ้าที่สุดเลยทีเดียวเอ่ออุ้ย นี่มันห้องอะไรอะ ชิบหายแล้วมีประเด็นแน่ๆห้องอย่างเงี้ย นี่มันลิฟต์นะ มา โอเค เอ้าเฮ้ยไม่ให้เราเข้าเหรอโอ้ยังเข้าไม่ได้นะผมมาทางนี้ เอ้าก็ยังเข้าไม่ได้ต้องมานี้อันนี้เข้าได้แน่เพราะสีเขียว <laughs> เออ อุ้ยเอ้ยมันยังไม่เห็นเราโอเคโอเคมีสติก่อนสตาร์ทเอ้ยไม่โดนจิบหายแล้วมาแล้ว โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดน <laughs> โดนไปทีหนึ่งปะโถเอ้ย ยิงไม่ได้เรื่องเลยทีเดียวอ๋อไม่มีพลังงาน ป้าบทีนี้แหละลิฟต์ใช้ได้แล้วนะผมขอหน่อยมีตู้เซฟไหมไม่มีนะมีอาวุธอะไรที่มันร้ายแรงมั้งกูจะไปบวกบอสอยู่อ่ามาทางนี้ เปิด มีต้อนรับเราไหมติ้งตางมีหนึ่งตัวนะผมเล็งจากระยะไกลนี่นะเอาสิวันนี้ยิงไม่ได้แม่นเลย <laughs> เออจริงๆก็เหมือนกันทุกวันแบบยิงไม่แม่นเนี่ยโอเคมา reload ไปก่อนโอ้ยกับดักโอ้ยไม่ทันซะแล้วเอ้ยโอ้โหดูมันเอาเอาระเบิดไปติดกับถังน้ำมันนะ <laughs> ไม่ได้อย่างงี้ซิโอ้โหนี่มันโจรมายึดที่นี่หรือเปล่ากับดักเยอะแยะไปหมดโอเคมา โจรเจนอะไรฉันไม่สนใจทั้งนั้นโอ้ข้างหลังนี่อันตรายมากเลยนะ ยิง <laughs> กดยิงไม่โดน กดยิงมันไม่ติดอะโอเค อีกตัวหนึ่งยิงจากจุก ดูดิ ยิงโดนตัวชัดๆ กลายเป็นไม่โดนไปได้ยังไงวะ เกมนี้บางทีมันก็แอบบักบักนิดๆเหมือนกัน โอเค เออ เห็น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 อย่างนี้นี่เองซอมบี้มันเลยไม่เดินออกมา อ่า มันเป็นอะไร เอ้ย ระเบิดอ่ะ มี มีสัญญาณด้วยผมว่าที่นี่เดี๋ยวอ๋อนี่ไงปลดตรงนี้นะผม โอเค แล้วก็ถ้าวิ่งไปสุดนั้นจะมีอะไรอะความอยากรู้มันต้องมีอะ <laughs> ไม่ได้เลยว่ะเอ่อห้องนี้เข้าได้ไหมไม่ได้นะครับ ห้องนี้เข้าได้ไหมไม่ได้นะครับ ตันนะผม เอ่อ เข้าทางนี้ไม่ได้ว่ะ โอเค ต้องมีสมบัติแน่ๆเลย ไม่งั้นไม่มีกับดักเห็นไหมไม่มีกับดักเฉยอะมันต้องมีประเด็นอะไรสักอย่างตรงนี้ อ่าเจอตัวแล <laughs> เจอตัวแลในนี้ต้องยิงก่อนโอเค มีอีกไหมอุ้ยมีว่ะมีว่ะมีว่ะแอบแอบแอบเราต้องแอบ ยิงไม่โดนซะงั้นผมกดยิงแล้วมันยิงไม่ติดนะผมตะกี้ อ่าเกมแอบบั๊กหน่อยๆนะผมอ่ามา แอบบั๊กเออมา slow motion เรานะไม่ใช่มันนะผมอ่าหมดแล้วใช่ไหมมาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ต้องมีอะไรแน่ๆตู้เซฟไหมตู้เซฟไหม ไม่งั้นมันไม่ทำห้องใหญ่ขนาดนี้ไม่มีว่ะไม่มีตู้เซฟเลยโอ้โหบ้าบอที่สุดอ่ามีถังระเบิดตรงนี้เราก็ไม่ยิงนะผมก็ไม่เห็นไง อ้าวเฮ้ยก็ให้กูวิ่งกลับไปตรงเดิมไม่ใช่เหรอบ้าที่สุดเลยทีเดียววิ่งไปก็วิ่งมาอยู่อย่างเงี้ยอ่ะ อ๋อประตูนี้โอเค เฮ้ยไม่มีอะไรเลย ไม่ได้เผื่อมีกับดัก เอ้าก็ประตูนี้เนี่ยโอ้ ซับซ้อนเกินไป จนจิตใจงง <laughs> โอเคมาทางนี้ มีแน่มีประเด็นแน่ในนี้ มีไหม ไม่มีว่ะไม่มีตัวอะไรเลยเหรอมีว่ะมีแม่บ้านนะครับผม แม่บ้านเราต้องเฝ้าโอ้ยฉิบหายแล้วมีเสียงมีเสียงมีเสียงอยู่ตรงนี้ป่ะ ไม่มีนะผม อ๋อมีมีจริงๆด้วยอ๋อ ดักเราโอ้โห ยิงเป็นพันนะดูติด critical เป็นพันเลยนะผมเอออุ้ยมันห้องติดกันนี่เอง มีอะไรไหมเอ้ยมีคัทเอาท์นี่ไงชิบหายกูว่ากูวิ่งมาก่อน <laughs> มันไม่ได้แล้วอ่ะมันต้องแบบว่า จี พี เอส เราต้องตาม จี พี เอส อย่างเดียวมาตรงนี้นะผมอ่าแล้วมันก็ให้เราไปตรงนู้นปะโถเอ้ยเราไปเจอคัทเอาท์ก่อน <laughs> ไอ้มันได้อย่างเงี้ยโอเค โอ้โหนี่มัน ห้องสร้างตัวไอ้นี่เหรอ อุ้ยผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ยดูดิ โอ้นี่ไงสร้างซอมบี้นานาพันธุ์ใช่ไหมไม่ใช่หรอกอาจจะเอามาวิจัยก็ได้ปะโถเอ้ยเราก็คิดมากไปเอง ซอมบี้มันจะไปสร้างได้ไงวะมันต้องสร้างเชื้อไวรัสสิใช่ไหมอืม อ่ะประตูก็เปิดแล้วนะครับผมกลับไปที่เดิม พร้อมกับซอมบี้ที่สปอนออกมาอย่างมากมาย ท่วมทันลมท่วมท้นเลยทีเดียวโอเคตายไปหนึ่งกดไปแล้วหนึ่งตรงนี้มีไหมไม่มีนะครับผมมาทางนี้ กับดักมีการ spawn อีกไหมไม่มีนะบอกโอ้ยสองตัว นี่ยืนเมอเมออะไรตรงนี้ <laughs> หมอเมอคืออะไรวะโอเคนี่นะโอ้โหยิงโดนหมวกนะครับผมแค่เฉียวๆเท่านั้นเองมาโอ้โหเยอะแยะไปไหนหมดเนี่ยเฮ้ย ไม่ไปทำมาหากินอย่างอื่นกันบ้างเลย <laughs> มาเดินอะไรกันอยู่ตรงนี้นี่นะ โอ้โหไม่โดนแล้วผมมายิงใกล้ๆหน่อยดีกว่า ไหนๆก็เป็น sniper เขาต้องยิงไกลๆนะครับแต่ผม sniper ของผมต้องยิงใกล้ๆนะผมอ่า ไม่ใช่อะไรเพื่อความชัวร์ไงโอเคไอ้บ้านี่ไปอยู่ตรงลิฟต์ทำไมแล้ว เออเผื่อคนเขาจะเข้าจะออกอะไรตรงนี้นะผมโอ้โหเพียบไปหมดเลยว่ะฮะ เดินสัญจรอะไรกันอยู่ตรงนี้ฮะเป็นกีฬาเหรอ <laughs> ฮะ เดินกันไปก็เดินกันมาให้ฝักใฝ่โอ้โหตัวบ้านี่เต็มไปหมดเลยนะเอามันยิงไม่โดนเลยสักตัวผมกดยิงมันไม่ค่อยโดนนะครับ คือว่ามันโดนปุ่มแต่ว่ามันไม่ยิงไง <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันเกมมันออกจะบั๊กๆหน่อยๆนะครับตอนนี้มา ก็ฝาก จี เอ็ม แก้ด้วยแล้วกันนี่ไงกดยิงเข้าไป ออกมาฉันรอแกอยู่นี่นะโดนเท่าให้นะผมนี่นะเอ้ยไม่ตายสามนัดเลยเหรอ บ้าที่สุดกดยิงแล้วมันไม่ยิงอีกแล้วปะโถเอ้ยพอมันกดยิงแล้วมันไม่ยิงกดย้ำแล้วมันก็ไม่โดนนะผมเอ้ย อันนี้ยิงไม่โดนเอง <laughs> อันนี้ยิงไม่โดนเองรำคาญแล้วบวกเลยดีกว่า นานแล้วอุ้ยอุ้ยหลายตัวหลายตัวหลายตัวเห็นไหมครับ เราอยู่ในระยะด้วยถ้ามันไม่เห็นเราเราไม่โดนนะครับเออเห็นเราพอดีจังหวะ เราไม่โดนนะครับ เราจะไม่โดนสารกัมมันตภาพนะถ้ามันไม่ไม่เห็นเรานะผมต่อให้อยู่ใกล้แค่ไหนเอ้ยชิบหายแล้ว ยิงจัดๆเลยทีเดียวโอ้ยลูกก็หมดเลือดก็ลดชิบหายจัดๆเลยทีเดียวแต่เลือดผมลดน้อยมากนะผมเพราะว่าผมได้ up skill ต้านต้านพิษต้านพิษ เรียกว่าต้านกันแบบสุดๆอ่ะเล็งมั่งเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมไม่เล็งเลยนะผม <laughs> ในเกมนี้ผมว่าเล็งมันเล็งยากนะ ยิงแบบเปียวๆไปเลยดีกว่าง่ายกว่าเยอะนี่สนง sniper อะไรผมไม่สนใจละ <laughs> โอเค เก็บหมดไม่มีเหลือประตูนี้สินะเฮ้ยตอนนั้นมันเป็นห้องว่างๆว่ะมันไม่ใช่ประตูนี้ เอ่อว่างเลยทีเดียวอ่ะยังไม่มีใครเห็นเรานะครับผมดังนั้นเก็บซะก่อนไม่มีใครเห็นเราโอเคเรียบร้อยไปสองมีอีกไหม ไม่มีเอ้ยมีรูด้วยอ่ะ <laughs> มีรูตรงนี้ได้ไงวะ โอเคผมว่าเดี๋ยวต้องลงไปในรูนี้แน่ๆเลยนะผมอ่ะลงไปเลยดีกว่ามั้งเอามันไม่ให้เราลงอีกวะโถเอ้ย อ่ากลับกันเลยดีกว่านะครับผมยังไงก็ยังไม่ได้บวกบอสว่ะโอเคกลับก่อนก็ได้ <laughs> อ่าก็กลับเข้ามาแล้วนะครับผมก่อนที่จะไปส่ง quest แน่นอนเลยขายของก่อนดีกว่านะครับผมเพราะว่าโอ้โหเริ่มเต็มละของเต็มจัดๆเลยนะอ่ะดูสิมีสมุดขายป่ะเออไม่มีสมุดขายสักเล่มเลยเหรอ <laughs> ทำไมทำไมใจร้ายใจดำกับเราอย่างเงี้ยอู้ได้เก้าร้อยเลยทีเดียวขายเลยดีกว่านะครับอ่ามีน้อง เอฟ ซี ถามผมว่าทำไมผมถึงไม่อัปเกรดปืนนะครับมีวิธีเดียวเลยที่ ยังไงอะเหตุผลเดียวดิไม่ใช่วิธีเดียวมีเหตุผลเดียวเลยที่ผมไม่อัปเกรดปืนนะเพราะว่าผมคิดว่าที่เมืองหน้าน่าจะมีปืนดีกว่านี้นะผม <laughs> เรื่องมีแค่นี้แหละโอเค รับภารกิจรัวๆไปลง ผมนี่แหละจะไปบวกบอสให้ลุงเองไม่ต้องห่วงนะผมฉันคนนี้นี่แหละที่จะไปพิชิตบอสอ้าวกดผิดนะผม <laughs> พิชิตบอสบ้าอะไรกดจะกดผิดเลยทีเดียวอ่ะไป โอ้โหไปที่โดมแล้วว่ะ ไปทำไมวะเนี่ยไม่ไปไบโอเทปเหรอให้เรามาที่นี่ทำไมวะเนี่ย <laughs> เออให้มันได้อย่างนี้สิ การที่ให้เรามาที่นี่เนี่ยเราก็ยังไม่ได้บวกบอสด้วยดิเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นเอ่อไบโอเทปอะเออนะ ศูนย์วิจัยป่ะแล้วให้เรามาทำอะไรวะเนี่ยตายแล้วแล้วเมื่อไหร่กูจะได้บวกบอสเนี่ยให้มาคุยกับไอ้แดน เป็นทหารโอเค เอ่อ เกิดอะไรขึ้นนะมีลงมีเลือดมีอะไรผมรับหมดอะภารกิจนะผมไม่สนใดๆทั้งนั้น จริงๆตอบโนมันก็ต้องให้เรารับอยู่แล้วนะครับ <laughs> เอ้ยสองสามแปดสี่จำไว้นะครับ สองสามแปดสี่อ่าให้เราไปที่ไหน ไปที่รถเหรอเสร็จแล้วเหรอ จบแค่นี้อ่ะภารกิจ <laughs> สองสามแปดสี่โอเคยังจำได้นะผมอ่าอ๋อ อ๋อไปให้ละให้กูอ้อมไปนู่นกูก็นึกว่าไปที่รถปะโถเอ้ยให้มันได้อย่างนี้ซินี่ไงรหัสอยู่ตรงนี้นะผมอ้าวกูต้องได้บวกอะไรแน่เลย <laughs> มา สองสามแปดสี่นะผมโอเคเปิด <laughs> มาเลย ฉันพร้อมจะบวกทุกคนแหละโอ้ยชิบหายจะจัดตูมตูมโอเค อย่างน้อยๆก็ตัดกำลัง <laughs> อุ้ยหนอนอยู่นี้มันเร็วมากเลยนะดูดิมันขยับเร็วมากเลยนะครับโอเคมีตัวไหนเห็นเราวะตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้นเห็นเราเห็นนะแอบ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 ผมจะแอบมัน <laughs> ไม่รู้จะแอบมันทำไมชิบหายแล้วลูกหมดเอ้ยมันออกมาเรื่อยๆเลยอะ ตายแล้ว กูต้องทำยังไงอ๋อมันต้องออกมาเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องกำจัดซอมบี้นะครับผมอ่ะบุ้มบึ้มอ่ะแล้วเราก็วิ่งหนีนะผมหนอนก็โดนระเบิดไปด้วยโอ้ยไม่ตายโอ้กูก็นึกว่ามึงจะตายไปด้วยบ้าที่สุดวิ่งขึ้นมาข้างบนวิ่งหลบนะครับหลบซ้ายหลบขวาหนอนเร็วมากโอเคเรียบร้อยหนอนเร็วมาก <laughs> ไอ้พวกนี้ไม่เห็นเรานะผมไรเฟิลลอยเลยทีเดียวอุ้ยไม่โดน โดนหนอนที่อยู่ข้างหลังป่ะ <laughs> มีมีเปอร์เซ็นต์มีประเด็นเป็นไปได้โอเคเฮ้ยตรงนี้มันหลอดทดลองอะไรสักอย่างนี่แน่กูไม่สนใจใดๆทั้งนั้นยิงยิงให้หมดเก็บให้เลี่ยม อุ้ยไม่โดนอะไรวะ ตัวหนึ่งยิงห้านัดเลยทีเดียวเออไปอัปเกรดปืนอย่างที่น้องเขาบอกดีกว่ามั้ง <laughs> เออให้มันได้อย่างเงี้ยมา เออลอยมันยิงตูดโอ้ไม่โดน โดนลังซะงั้นน่ะมาเก็บ เอ้าชิบหายมีสองนัด <laughs> เฮ้ยมันได้อย่างงี้ดิบ้าบอที่สุดเก็บโอเคแล้วเหลือตรงนั้นตัวหนึ่งนะครับผมอุ้ยไม่โดนว่ะ เออ อยากกินก็เข้ามาสิโอ้โถเอ้ยไปแอบอยู่งั้นน่ะโอเคให้สำรวจตรงนี้เหรอเอ้ยน้ำตรงนี้ผมก็เข้าไม่ได้ด้วยดูดูดูดิติดนะครับ ได้ยินเสียงเหมือนซอมบี้แห่ๆอะไรอยู่ตรงนี้ผมว่าพอสำรวจเสร็จนี่ซอมบี้ต้องออกมาอีกแน่ๆเลยนะครับเอ่อมันต้องการอะไรอ่ะ เอ้ยเจอแล้วอะไรอ่ะเชือกเหรอเอาเชือกเอาแค่เนี้ยเหรอ มาเอาเชือกแค่เนี้ยเหรอเสร็จแล้วอ่ะเนี่ย <laughs> งงแบบจะจัดเลยทีเดียวอ่าคือผมรู้แล้วทุกคนว่ามันจะเอาเชือกไปทำอะไรนะครับมันก็เอาเชือกไปโรยตัวตรงหลุมนั่นไงเออจะได้ลงไปได้นะผมแต่ไม่ต้องเดินทางมาถึงที่นี่ก็ได้เปล่าแค่หลุมเนี่ย <laughs> เออให้มันได้อย่างนี้ดิผมได้เอ้ยได้สมุดโอเคใช้เลยนะผมแจ๋วแจ่มสุดๆแล้วก็อ่าขอเก็บอันนี้หน่อยแล้วกันโอเคปะแค่นี้พอแล้วนะปะ <laughs> โทมัสฉันได้เชือกมาแล้วแล้วทำไมไม่วิ่งไปนู่นเลยวะวิ่งมานี่ทำไมวะเนี่ย <laughs> ให้มันได้อย่างนี้ดิไม่ได้เราต้องรับ quest ก่อนไงไม่งั้นเราไปต่อไม่ได้นะผมมา โอ้โหรัวๆเลยทีเดียวกลับไปที่เดิมป่ะมีเปอร์เซ็นต์มีเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็กลับไปที่เดิมนะผมน่านเห็นไหมกลับไปที่เดิมจริงๆด้วยนะผมนานทีนี้ก็จะโรยตัวลงไปได้แล้วสินะ <laughs> บอสเตรียมตัวเตรียมใจรอฉันได้เลยโอ้โหแล้วต้องมาเริ่มใหม่เลยทีเดียวโหแล้วฝัดจะวิ่งไปถึงตรงนั้นโอ้ยโจร เจอโจรนะครับเออมันไม่ยิงเราด้วยเว้ย <laughs> เออดีว่ะมันไม่ยิงเราทีนี้ไปเจอโจรได้ไงวะโจรมาบุกยึดเหรอ เออให้มันได้อย่างงี้ดิพอเราเคลียร์โจรก็มาอยู่อ่ะโอเค ถ้าจะบวกกันก็ได้มาเลยอุ้ยไอตัวนี้วิ่งแล้วไอตัวนี้วิ่งแล้วโอ้ยิงเราแล้วว่ะโหยิงแรงด้วย แรงจัดจัดโอ้โหมันไม่เป็นไรเลยว่ะมันไม่สะเทือนเรือนลั่นเลยว่ะชิบหายมีมาเชนเต้ด้วยนะครับตายไปหนึ่งโอเค มาเชนตรงเชนเต้อะไรไม่สนทั้งนั้นอ่ะยิงหัวอย่างเดียวนะผมโจรนี่มันต้องอาวุธหนักเท่านั้นนะผมเพราะว่าไรเฟิลนี่สงสัยจะไม่ทันแดก <laughs> มาลุยกันแม่งมาสิงตัวอยู่ที่นี่เลยเราไม่น่ามาเคลียร์แต่ทีแรกเลยมาพร้อมเชือกเลยไม่ดีกว่าเหรอนี่เก็บเรียบร้อยไม่ทันได้ยิงเรานะครับโอ๊ยไม่วิ่งไม่ไกลเท่าไหร่วะปกติมันจะวิ่งไกลมากเลย <laughs> อ่ะมาโรยตัวลงไป โอ้ยมีโจรอยู่ล่างอีกอะไรวะเนี่ยแสดงว่าโจรมีเชือกสิแต่ว่ามันไม่ให้เราไอ้นั่นใช่ไหมข้างบนมีรูว่ะโอ้โหเกมทำไม่เนียนเลยข้างบนไม่เห็นมีรูเลยปะโถเอ้ย ให้มันได้อย่างงี้ดิขอ reload ก่อนมีโจรทุกประตูอะคิดเอาไว้นะครับผมอ่ะมา ตูมตามนะครับ ไม่มีว่ะเงียบว่ะ เอ้ย นี่แหละเรียกโจรโดยดีอ่ะ <laughs> อ่านี่ไงลูกกลมๆชัดเจนมึงใช่ไหมที่เป็นบอส เห็นแล้วนะครับผมเราต้องวิ่งไปสะดุดอะไรสักอย่างหนึ่งโอเคเอ้ย ด็อกเตอร์โดนจับอยู่อ่ะ วิมีรูปด้วยอ่ะ โอเค มา เดี๋ยวฉันจะช่วยทุกคนอยู่นี้แหละ เปิดประตูออกมา เอาแล้วไงชิบหายแล้ว บวกสิครับอย่างเงี้ยเลือดลดไหมอุ้ยมันไม่มี อ๋อลิเกเลือดอยู่ตรงนี้ ชิบหายแล้วเราตายแน่ ตาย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 โอ้ยปืนกลแรงมาก แล้วเราถือปืนที่แบบยิงยิงกาด แล้วก็วิ่ง อ่า ฟังเสียงปืนมันเอ้ยเอ้ย อ๋อมันยิงครบชุดแล้วเหรอเฮ้ยตรงกลางยังยิงไม่ได้ตรงกลางยิงไม่ได้ต้องยิงข้างๆก่อน เฮ้ยปืนเราแรงเหมือนกันนะโอเคพังไปหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ยากไม่ยากไม่ยากอันนี้พังไปแล้ว <laughs> ยิงอันที่ยังไม่พังได้ไงยิงอันที่พังไปแล้วได้ไงมั่วไปหมดโอเค ไม่เท่าไหร่วะไม่เท่าไหร่วะ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่โอเคหลบได้วะโอ้โห ไม่ยากไม่ยากโอเค มันยิงเป็นจังหวะไงโอเค ไม่ยากไม่ยากโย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 กเห็นไหม <laughs> สบายพังมีตัวไหนอีกตัวไหนตัวไหนเออน่าหลบได้อย่าไปตื่นเต้นกับมันอย่าไปตื่นเต้นกับมันนั่นอุ้ยโดนโดน อันไหนอะอันไหนโดนอันไหนเนี่ยอันไหนยิงเรา อันเดิมปะใช่ปะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อบนหัวเราอะโถเอ้ยเราก็ว่าแล้วเชียวโอ้โอเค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 ยิงดิยิงเออแล้วเราก็หลบอันนี้ ดูจังหวะมันเออมันยิงพร้อมกันยิงพร้อมกันยิงอันนี้พังก่อนโอเคมาทีนี้งานง่ายแล้ว มาอันน่ะ <laughs> สบายกดให้พังไปเลยดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกหมดพอดีโอเคสบายบือ ไม่ได้ยากเลยอ่ะโถ่เอ้ย โอเค ชิบหายแล้วตัวกลางนี่แหละตัวยากเอาแล้วไงเป็นลูกบอลกลมๆว่ะ <laughs> bionet นะครับผมมา <laughs> จะฆ่าทุกคนในพื้นที่นี้ใช่ไหมมาเลย มาเจอกันซะหน่อยมึงจะฆ่ากูเหรอ ยิงอะไรอะ โอ้ย ยิงของแรง เลเซอร์โอ้โหยิง beam ด้วยอะ ยิง beam โอ้ยยิงแล้วอุ้ยแล้วก็ beam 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 จริงๆด้วย โอ้ยแล้วก็บึ้ม อ่าแน่พังจริงๆนะครับผมแล้วก็ beam beam อะไรหลบทันเพราะ beam ยิงไม่แรง <laughs> น่ากลัวอันนี้มากกว่าบึ้ม ตูมโอเคแล้วยิง beam ก่อนที่มันจะยิง beam นะผมอ่ะล่ะหลบ <laughs> สบาย ทำอะไรเราไม่ได้อันแน่โอ้ยิง beam อีกแล้วยิง beam อีกแล้วโอเค <laughs> มาเอาเอาโดนโดนโดนโอ้ยโดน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 สภาพนี้โดนอะไร beam เบิร์มอะไรไม่น่ากลัวโถ่เอ้ยพังอะโถ่ ไม่ได้เก่งเท่าไหร่เลยโถ่ เป็นบอสได้ไงวะโถ่เอ้ย เสร็จโก มาไขกุญแจ เอาอ๋อผมมี lockpick สิบอันโอ้ยช้าช้า ช้าอย่างนี้ก็พอไหวอยู่ เอ้ยก็ยังหัก <laughs> เอ้ยไม่ได้อย่างงี้ดิเอ้ยเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวถ้าหมดนี่ ไม่มีโฆษณาให้ดูนี่ผมว่าผมต้องวิ่งออกไปแล้วมาปราบบอสใหม่ใช่ไหม <laughs> มีประเด็นเว้ยมีประเด็นโอเค ออกได้แล้วนะครับทุกคน <laughs> รอดแล้วนะจ๊ะจะบอกให้เพราะคนหัวขาวมาอ่ากลับดีฟ่านะครับผมบอกลาบอสตัวนี้เลยโอ้ไม่ได้เรื่อง เออ มันน่าจะแข็งแกร่งกว่านี้ซะหน่อยนะป่ะ อ่า ก็เสร็จสิ้นภารกิจไปแล้วนะครับ ช่วยนักวิจัยไปสามคนนะผมนะ ก็คงใกล้จะ แบบว่า ใกล้จะแบบว่าออกไปจากเมืองนี้แล้ว ผมดูอาการแล้วนะผม <laughs> โอเค อุ้ยผมได้อาหารกระป๋องมากระป๋องนึงซัดเลยดีครับ อย่างงี้ เอาไว้ทำไมอ่ะ เกะกะไม่ใช่อะไรอ่ะ เอาโถเอ้ย มา กินเข้าไปนะผม แล้วก็ไปหาลุงโทมัสนะผม อ๋อ สองคนนี้ยังคุยกันไม่เลิกเลย <laughs> เออ แต่ฉันต้องไปเมืองหน้าแล้วนะ ฉันจะไม่อยู่แล้วนะจะบอกให้ โอเค อุ้ย ตังสองพันห้ากับกระสุนห้าร้อย จะเอาอะไรดีอ่ะ เอากระสุนห้าร้อยนะผม กระสุนพิเศษนะผม อ่า โอเค Thank you very much อื้อหือไม่ต้องแทงมากก็ได้นะ หมดภารกิจแล้วนะครับ แล้วก็ผ่านเลเวล เลเวลเจ็ดสิบแล้วนะผม โอเค เฮ้ย เราเอากระสุนพิเศษมาแล้วเราจะเอาอะไรไว้อะ ทีนี้ โอเค เอานี้ดีกว่านะครับ เนี่ย ไว้ได้แล้วนะครับผม แล้วก็ เออ ผมว่าผมมีระเบิดเยอะเกินไปป่ะ ผมว่ามีเยอะเกินไปป่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะผม อ่ะ อัพซะหน่อยนะ อ่ะ ผมจะเอาเป็นไอ้นี่แล้วกัน อ่า more critical hit แล้วกันนะครับผม เออ more critical หนึ่งนี่ <laughs> ไม่ใช่ critical hit นะครับ อ่ะ มา รับของอีกนะครับผม นะ รับเลย สี่ร้อย โอเค วิใกล้จะเมืองใหม่แล้วอะ <laughs> อะไรก็ดีไปหมดอะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะครับ อืม ทำอย่างนี้นะผม อัสซะ อุ้ยมีเป็นพันแล้วอะ กระสุน energy สงสัยต้องเอามาใช้ซะแล้วอะ อ่ะ คงไม่เหลืออะไรแล้วนะ นอกจากภารกิจของ ซี เจ นะผม แล้วภารกิจของ ซี เจ นี่ก็เป็นคนสุดท้ายแล้วนะครับ ในเมืองนี้นะ ผมคิดเอาไว้นะครับ ดังนั้น อ่า เราจะจบภารกิจนี้ ด้วย เฮ้ย เปิดแล้วว่ะ โอเค เปิดแล้ว <laughs> วิแปลว่าเราวิ่งไปได้เลยเหรอเฮ้ย มันบอกให้ดาวน์โหลดแผนที่นะครับ อ่า ผมยังไม่ได้โหลดแผนที่มาเลยนะ เพราะว่ามันเพิ่งเปิดตะกี้ไง <laughs> อ่า ภารกิจของ ซี เจ ก็แน่นอนนะครับ ต้องกลับไปเมืองเก่านะครับ ดังนั้นก็ผมขอจบตรงนี้ก่อนดีกว่านะ เพราะว่า อ่า part หน้าก็จะลุยภารกิจของ ซี เจ แบบรัวๆเลยนะ แล้วก็อาจจะจบภารกิจจบเมืองภารกิจของเมืองนี้ไปเลยนะ ดูจากอาการแล้วนะครับ แล้วว่าเราก็จะไปลุยเมืองหน้ากันแล้วนะครับ นั่นก็คือ Northtown นะผม เมืองฤดูหนาวนะ <laughs> สงครามกับซอมบี้ในฤดูหนาวกำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็เราก็จะทิ้งผู้หญิงสองคนนั้นไว้ที่นี่ <laughs> อะไรจะดีเท่านี้ไม่มีอีกแล้ว <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะ ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะ แล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลย ฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคน ส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม See you again ทุกคน แฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ